ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อธรรมในวันนี้เราจะมาพูดถึงทำทานกับใครจะได้บุญมาก พระพุทธเจ้ามีพระดำรัสตรัสไว้ในเรื่องของเนื้อนาบุญว่าแม้วัตถุทานที่มีความบริสุทธิ์เจตนาทำทานก็บริสุทธิ์ อาการแห่งการให้ทานนั้นจะดีเยี่ยม แต่ผลของความบริสุทธิ์จะเกิดขึ้นได้มากน้อย ขึ้นอยู่กับเนื้อนาบุญตามลำดับของผู้รับอันได้แก่ การให้ทานแก่เหล่าสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ผู้ไม่มีศีล มนุษย์ผู้มีศีลห้า มนุษย์ผู้มีศีลแปด สามเณร พระภิกษุที่เป็นสมมุติสงฆ์พระภิกษุที่เป็นพระเถระชั้นอริยสงฆ์โสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามลำดับ การที่พระองค์จัดลำดับไว้อย่างนี้เพราะว่าการทำทานหากได้ทำให้กับผู้รับที่ยิ่งมีความบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ ผู้ให้ก็ยิ่งมีความรู้สึกอิ่มเอิบใจและเป็นสุขมากเท่านั้น สมัยเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อไปโปรดพระพุทธมารดา พระองค์ได้ไปประทับอยู่ที่บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ในเวลานั้นมีเทวดาสองท่านมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนคนอื่น ยกเว้นไว้แต่พระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชพระอินทร์นั้นท่านเป็นเจ้าภาพ เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในสวรรค์ชั้นนี้ ท่านจึงรับเสด็จอยู่ก่อน มีเทวดาองค์หนึ่งมาเข้าเฝ้า นามว่าอินทกะเทพบุตร มานั่งอยู่ข้างๆเบื้องขวาที่พระบาทของพระพุทธองค์ และท่านเทวดาอีกตน ชื่ออังกุระเทพบุตร มานั่งข้างเบื้องซ้ายของพระบาทเช่นกันสักพักก็มีเหล่าเทวดามากันมากมายทั้งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมกันทั้งหมด โดยที่ท่านอินทกะเทพบุตรได้นั่งอยู่ตรงที่เดิม ส่วนท่านอังกุระเทพบุตรต้องถอยไปอยู่ท้ายสุดของเหล่าเทวดา ต้องนั่งอยู่ริมนอก เพราะเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงถามท่านอังกุระเทพบุตรโดยท่านบันดาลให้เสียงท่านและเสียงเทวดาที่พูดกันได้ยินถึงคนที่คอยท่านอยู่ที่เมืองพาราณสีที่เมืองมนุษย์โดยที่ทุกคนได้ฟังอย่างชัดเจน พระพุทธองค์ทรงตรัสถามว่า อังกุระเมื่อสมัยตถาคตขึ้นมาสวรรค์ใหม่ๆมาถึงใหม่เธอนั่งใกล้ข้างขาข้างซ้ายเวลานี้เหล่าเทวดาทั้งหลายพากันมาครบถ้วนแล้วแต่ว่าเธอกลับต้องมานั่งอยู่ท้ายคนอื่นตถาคตอยากจะทราบว่าในสมัยที่เธอเป็นมนุษย์เธอทำบุญอะไรไว้จึงได้เป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แห่งนี้ ท่านอังกุระเทพบุตรจึงได้กราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ในสมัยที่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์นั้นเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์มากในสมัยนั้นเป็นต้นกับมนุษย์มีอายุยืนยาวมากถึง แปดหมื่น ปีจึงจะสิ้นอายุขัยต่อมาสมัยที่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนแก่มีชีวิตเหลือแค่ สองหมื่น ปีจึงจะสิ้นอายุจึงได้ให้บริวารตั้งโรงทานเอาไว้แปดสิบแห่งคือหนึ่งโยชน์หนึ่งแห่ง โรงทานนี้มีไว้บริจาคทานให้แก่คนกำพร้าคนเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนทั้งอาหารการบริโภคเสื้อผ้าของใช้ตามสมควรแต่ว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ว่างจากพระพุทธศาสนาคนไม่มีศีลไม่มีธรรมมีอยู่เป็นจำนวนมากเพราะไม่มีพระพุทธเจ้าทรงสอนบุญที่ได้จึงน้อยเกินไป เศรษฐีอังกุระต้องลงทุนมากยาวนานถึง สองหมื่น ปีตั้งโรงทานแปดสิบแห่งเลี้ยงคนไม่จำกัดเขาต้องใช้เงินวันละเท่าไหร่และผู้ที่รับทานก็เป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ท่านผู้ให้อย่างอังกุระก็ไม่ค่อยจะมีความบริสุทธิ์นักเวลานั้นคือมีศีลธรรมน้อยเกินไปเป็นของธรรมดาของชาวโลกวัตถุทานที่ได้มาก็เข้าใจว่าไม่ค่อยจะบริสุทธิ์ฉะนั้นเวลาตายจากความเป็นมนุษย์จึงมาเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด ด้วยเหตุนี้เองเมื่อข้าพระพุทธเจ้ามาถึงใหม่ๆได้นั่งใกล้พระองค์แต่ในที่สุดก็ต้องมานั่งท้ายผู้อื่นเพราะบุญมีไม่เท่าเทวดาทั้งหลาย หลังจากนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสถามท่านอินทกะเทพบุตรว่า อินทกะเมื่อตถาคตมาถึงใหม่ๆเธอมาถึงแล้วก็นั่งตรงนี้เวลานี้เทวดาทั้งหลายมาหมดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วเธอก็ยังได้นั่งอยู่ตรงนี้ตถาคตอยากจะทราบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอสร้างความดีคือบุญกุศลอะไรไว้เธอจึงเป็นเทวดาที่มีศักดาใหญ่รองลงมาจากพระอินทร์ ท่านอินทกะเทพบุตรจึงกราบทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า การที่ข้าพระพุทธเจ้าสมัยยังเป็นมนุษย์นั้นนับได้ว่าเป็นคนที่จนที่สุดหมายความว่าเป็นคนจนมากต้องอาศัยอยู่ในป่าต่อมาท่านพ่อตายเหลือแต่ท่านแม่ข้าพเจ้าก็มีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่เลี้ยงแม่ด้วยการตัดฟืนเหนื่อยยากลำบากขนาดไหนก็ไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวว่าทำอย่างไรแม่จึงจะมีความสุขตามกำลังที่จะให้ท่านได้ อยู่มาวันหนึ่งมีพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเดินทางมาก็เป็นเวลาที่พอดีมีอาหารอยู่บ้างตามฐานะของคนจนยามปกติไม่มีของบางครั้งพระมาก็ไม่มีอะไรจะถวายก็เลยต้องจำใจนิ่งไว้เพราะอยากจะถวายวันนั้นพอดีของในครัวพอมีอยู่บ้างพระท่านก็มาพอดีจึงมีโอกาสได้อาราธนาพระถวายเป็นสังฆทานได้ครั้งเดียวในชีวิต ในชีวิตของข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจนแม้ถวายสังฆทานครั้งเดียวแต่ก็มีความกตัญญูรู้คุณกับแม่ด้วยพอตายจากความเป็นคนจึงได้มาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากกว่าเทวดาอื่นๆรองจากพระอินทร์ ท่านอังกุระเทพบุตรทำบุญมากแต่ว่ามีอานิสงส์แห่งบุญน้อยแต่ท่านอินทกะเทพบุตรทำบุญน้อยแต่มีอานิสงส์มากเรื่องนี้มีมากในพระพุทธศาสนาฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลใดๆก็ตามเจตนาแห่งการให้และเนื้อนาบุญผู้รับจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดผลบุญบารมี สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ